อ่ะสวัสดีครับไก่แจ้ Kj wingman นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะกลับกรุงเทพนะครับ แล้วก็จะมาแจ้งข่าวสำคัญด้วยว่า ทุกคนคงจะรู้กันแล้วว่าผมกำลังจะกลับมาเปิด เค เจ ยิมนะฮะที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ นั่นก็หมายความว่าแน่นอนครับ ผมจะกลับมาถ่ายทอดวิชาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเป็นการถาวรแล้วนะครับ คิดว่าจะเปิดช่วงประมาณต้นปีหน้านะครับ ยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งวันเวลาที่จะเปิดยิมที่นี่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วอยากจะมาดูดวิชาจากผมยังมาได้อยู่นะครับ จะมาเป็นครั้งคราวหรือจะมาเป็นคอร์สสั้นๆก็ได้นะครับ ยังเปิดรับอยู่นะครับ มาร่วมเป็นลูกเทรนลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายที่กรุงเทพของเทรนเนอร์แจ้ Kj wingman กันนะครับผม แล้วเจอกันครับ